ธรรมะสวัสดีทุกท่านเนาะ ในส่วนนี้เนาะก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สี่สิบนาทีเนาะ อ่าก็หลังจากที่ตอนเช้านะก็ได้ ทำงานในส่วนของเอกสารที่ ยังขาดตกบกพร่องยังหลงเหลือ นี่ในส่วนนี้ก็จะมาทำงานในส่วนของการ ติดตั้งหลอดทำหลอดนะจะทำหลอดไฟ อย่างบ้างเพราะว่างานเนาะงานของเราก็มืองานกฐิน ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเดือนพฤศจิกายนนี้และก็ลอยกระทง และก็เดือนธันวาคมคือวันที่สิบถึงยี่สิบธันวาคมงาน ปริวาสกรรมนะที่วัดสลาวนาก๊อกนะก็ อันใดที่เรา ทำได้เตรียมได้นะเราก็เตรียมไปเรื่อยๆเนาะ เพื่อทำวันเวลาว่างวันเวลาที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ให้มีค่ามากที่สุดที่จะทำประโยชน์ให้กับตนเองประโยชน์ให้กับสังคมกับประเทศชาติกับพุทธศาสนาก็ทำไปถึงกำลังน้อยแต่ว่าเวลา เองในงานกำหนดงานก็ยังอีกหลายวันก็ทำไปเรื่อยๆสั่งสมคุณงามความดีสั่งสมบุญกุศล นะทุกท่านดังนั้นท่านทั้งหลายที่ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube วัดสลาวนาก๊อกดังนั้นในช่วงนี้ก็ขอตัวไปทำงาน ก่อนเนาะมาก่อนก็อาจจะอัปเดตบางส่วน เอาไว้ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมให้ทุกท่านได้ดูได้ชมเนาะ เพื่อบันทึกเป็นประวัติศาสตร์กับวันเวลาที่ผ่านไปมาอาจย้อนกลับได้ที่เหลือคือภาพถ่ายคลิปวิดีโอ บันทึกไว้เป็นผลงานแห่งความทรงจำแห่งความดีงาม ก็ให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญทั่วกันนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube วัดสลาวนาก๊อกนะก็ขอนะทำงานก่อนนะทำงานก่อน วันนี้ก็ ว่างเว้นเนาะ วางสายตาจากงาน พิมพ์เอกสารงานคอม วางจากงานเอกสารงานคอม นะก็ มาลุยงานเนาะ เดอติดตั้งหลอดไฟหลอดไฟเพื่อจะเตรียมงานเข้าปริวาสกรรม ที่วัดสลาวนาก๊อกหนึ่งวันที่สิบถึงยี่สิบธันวาคมนี้นะทุกท่าน ก็เมื่อมีอะไรยามเว้นจากงาน ภายนอกนะงานภายในก็คือการเตรียม วัสดุอุปกรณ์เตรียมสายไฟนะเตรียมสายไฟ เตรียมหลอดไฟนะเพื่อ ตั้ง ให้ความสว่างไสว ในลานธรรมนะก็ต้อง มีการติดตั้งหลอดไฟหลอดไฟ ดังนั้นก็หลอดไฟที่ซื้อมาเนาะ จากสินค้าออนไลน์นะทุกท่านก็ จำนวนยี่สิบสี่หลอดจะเป็น หลอด แอล อี ดี เนาะ ยี่เอ่อเจ็ดสิบวัตต์เนาะเจ็ดสิบวัตต์เนาะหลอดไฟก็คิดว่าสว่างไสว พอสมควรแล้วก็มีหัวหลอดนะหัวหลอด ก็สั่งซื้อในสินค้าออนไลน์ก็ อันละยี่สิบบาทอันยี่สิบบาทนะทุกท่าน ถ้าจะไม่ผิดเนาะถ้าซื้อโดยทั่วไปก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทสำหรับหัวหลอดไฟ นะในส่วนนี้ก็ ท่านใครว่างเนาะก็มาช่วยกันนะเตรียมงาน สองงานนะเตรียมงานสองงานหนึ่งก็คืองานกฐิน วัดเสลานาก๊อกวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะ นี่ก็ เตรียมงานกันนะทุกท่าน แล้วก็แล้วก็เดือนต่อมาคือเดือนธันวานะคือ สิบถึงยี่สิบ ธันวาคม งานเข้าปริวาสกรรมนะ โดยครูบาอาจารย์ผู้มีความชำนาญในการ จัดปริวาสในการ สวดยติ เกี่ยวกับปริวาสนะวาจา ปริวาสกรรมมีทั้งสุทันตปริวาส มาสุตันตปริวาสและจุลปริวาสนะทุกท่านก็เช่นกันนะทุกท่าน ในส่วนนี้ก็เตรียมหลอดไฟเนาะเตรียมหลอดไฟ แต่ก่อนเนาะเพราะว่า ยามว่างยามว่างก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะ ทีละทีละเล็กทีละน้อย เพื่อสร้างงาน สร้างธรรมสร้างดี สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ให้กับพระศาสนา กับวันเวลาที่เรามีโอกาสได้มาตรงนี้นะทุกท่าน เราก็สร้างซึ่งมีงานมากมาย ที่เราต้องทำต้องสร้างต้องพัฒนาอีกเยอะแยะ นะว่า งานส่วนรวมนะงานส่วนรวม ทุ่มเททั้งแรงกายและจิตใจเพื่อให้ เพื่อทำหน้าที่ในการเผยแผ่ธรรมประกาศธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะก็ติดทำงานหลอดไฟต่อไปในส่วนนี้ก็การต่อสายไฟชุดทดลองและลงมือทำเอง ก็ได้หัวไฟ หัวหลอดทั้งหมดสิบแปด อัน อันนี้ก็ทดสอบ ต่อดูแค่สามอันเนาะสามอัน เพื่อ ให้แสงสว่าง ในลานธรรมในวันปริวาสกรรม ที่วัดสลานาก๊อกและก็ใช้งาน ในงานบุญของ หมู่บ้านเวลามีงานบุญงานศพ อะไรต่างๆนะก็คิดว่าคงจะ ให้แสงสว่างที่เพียงพอ ในหลอดที่ ดวงละเจ็ดสิบวัตต์ดวงละเจ็ดสิบวัตต์ของ แอล อี ดี นะของ แอล อี ดี ตราเสือนะตราเสือ นี่ก็ ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้จะได้สว่างไสว นี่ก็ ในการทำงานเนาะ เพื่อเตรียมงาน ปริวาสกรรมของวัดเสลานาก๊อก ในวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะก็เตรียมหลายอย่าง อันนี้ก็ในส่วนของที่เตรียมส่วนของพระคุณเจ้าเนาะที่เตรียมสถานที่ ก็เตรียมอยู่ด้านนอกนะก็ไม่มีโอกาสเอาออกไปเก็บงาน อัปโหลดลง YouTube เพื่อให้ญาติโยม ได้อนุโมทนาสาธุนะทุกท่าน ในส่วนนี้เนาะ ก็เก็บงานเกี่ยวกับหลอดไฟ ที่ต่อเสร็จแล้วสายหนึ่งเนาะสายหนึ่ง เดี๋ยวมีโอกาสก็ค่อยไป หาอีกเพิ่มอีกไฟนะเพื่อ เตรียมไว้ใช้งานไว้ในการใช้งาน ทางวัดทางพระศาสนาต่อไปนะทุกท่าน ก็ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมบรรยากาศ การทำงานเนาะ เตรียมงานเข้าปริวาสกรรมในวันเดือนธันวาคมนี้ก็ต้องเตรียมหลายอย่างนะเพราะว่าเปิ้นเรียกว่าเพิ่งเปิดป่าใหม่เป็นว่าเป็นการเปิดปริวาสครั้งแรกจัดครั้งแรก อะไรก็ยังไม่มีนะก็ไม่มาก็เลยต้องเตรียมกัน จัดหากันเพราะว่า เราเนาะไม่มี ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ก็มีแรงศรัทธา ที่จะทำนะที่จะทำก็เลย ลงทุนทำนะลงทุนทำถึงจะงบประมาณไม่มีก็ทำด้วยใจนะหวังว่า ฟ้าดินคงรู้เห็นเป็นใจเนาะได้ร่วมอนุโมทนาสาธุเชิญชวนพระคุณเจ้าเชิญชวนญาติโยมพุทธศาสนิกชนมาร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมทนุบำรุงพุทธศาสนาถวายภัตตาหารอุปถัมภ์อุถาก แก่พระคุณเจ้าในงานปริวาสกรรมที่วัดเสลานาก๊อกในครั้งนี้นะในวันที่สิบ ถึงยี่สิบธันวาคมนี้นะซึ่งเป็นการจัดครั้งแรกเราว่าสมการไม่มีนะในการจัดไม่มีแต่ว่า อาศัยครูบาอาจารย์ที่ชำนาญด้านปริวาส ก็จัดมาเพราะว่าตั้งแต่เป็นพระมาก็ เข้าปริวาสไม่กี่ครั้งแล้วก็สมัยที่เข้ามาคือตอนเป็นสามเณรก็เป็นอดีตการเนิ่นนานมาแล้วนะทุกท่าน ก็ อาศัยการศึกษาเรียนรู้ประสบการณ์จากการลงมือจริงลงมือปฏิบัติก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ มาร่วมกันเปิดป่าใหม่สร้างบารมีประกาศพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็เป็นการเชื้อเชิญญาติโยมให้ พุทธศาสนิกชนได้ฟังธรรมได้ทำบุญอุปถัมภ์อุปถัมภ์ช่วยกันประกาศพระศาสนาของเราให้ เจริญมั่นคงยิ่งขึ้นไปนะทุกท่านในส่วนนี้ก็ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะติดตาม YouTube ช่องวัดเสลานาก๊อกนะก็ขอ ก็ขอบอกบุญไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่าทำงานเคสแรกจบแล้วนะในการต่อไฟติดตั้งหลอดไฟเนาะเพื่อใช้ในงาน ทั้งในวัดและในบ้านนะก็อนุโมทนาสาธุในบุญกุศลกับทุกท่านนะทุกท่าน ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะทุกท่าน